คนแต่แรกกันเขาชอบนั่งแล้วว่าอย่างนั้นก็จะหลับไปเล่นขึ้นมาไม่ได้ปะเนี่ยนุกนุกเล่น
ก็คือตามใจไว้เป็นนั่งปึงฮัดนั่งไรแต่คือยายนานมันเงียบเนี่ยนะตานะแต่เล็ก
อ่าอ่า อ่า อ่าอย่าอย่ามันเยอะมันพอนี่แกชอบนั่งถึงจะว่าเป็นไม่ว่า มึงอย่าเรียนต่อเนี่ยเล่ว่ากับเล่นนั่งบ่บ่ว่า บวชกับบวช ก็อาดูแลนี่
<laughs>
อาดูแลเล่นนั่งกันนะ
คือเพราะว่าเขาก็อยู่แล้วว่าตาต้องหมอบวชเจ็ดก็ตายิ้มก็ปาแบบว่าตายิ้ม
นั่น นั่นเลยตั้งแต่แกว่าทึกก็ไม่ว่าแกว่าถ้าว่าทึกกันไก่ไปได้เด่นวันไหนก็คอยนัดแกว่า
โอ
คอ้ยนัดกันเด่นแกแรงเด่นในกับอาจารย์นี้มัน
ครับ
นะ แกทึกตึกแกว่าทึกแน่จำมันอะไรว่าทึกแกเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยว่า ไม่บายนั่นนี่ ถึงแกว่าไอ้มาอยู่นี่ฮะนั่นแกเล่นมายำมาอยู่เดนี่แล้วแกว่าอยู่โนไม่บายนะมาอยู่นี่นะถึงแกว่ามาอยู่นี่ได้เด่นมาอยู่ได้ ไอ้ ให้อยู่ห้องนี่กลางคืนในเล่นนั่งแกว่า
อ๋อยัวยัวลาวนะยัวลาว
แกว่า อยู่ห้องนี้ตึกแกอยู่ห้องนี้
อ่าอ่า
บางครั้งมันถึงห้องนี้แกว่าผมมาอยู่ห้องอะไร แกว่ากลางคืนในทนเล่นนั่งปลัง
อืม
อยู่ปลังไม่ตึกแกเข้าใจว่าเราตึกมันเล่นนั่งกันเลยแก
ก็คือแกแกก็ไม่ใจนึกไว้ว่าเออว่าเราเกี่ยวไกลโดยไม่มีไรเหตุอะไรที่นะตาโน
นั่นเลย นั่นเลย
สวัสดีครับนี่คือรายการตะลุงตะลอนครับ รายการที่จะนำท่านไปรู้จักกับนายหนังตะลุงและบุคลากรในวงการหนังตะลุงครับเพื่อเป็นความรู้แก่เด็กเยาวชนและผู้ที่สนใจหนังตะลุงครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาครับ มา หาปูชนียบุคคลของอำเภอบางกล่ำแห่งจังหวัดสงขลาอีกท่านหนึ่งที่ท่านยังรักษาเอกลักษณ์และยังยึดแนวของศิลปินแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนั่นก็คือนั่งอิมเถงจิตภักดีนะครับวันนี้ผมนั่งอยู่กับนั่งลำดวนโซ่อิมเถงนะครับ สวัสดีครับตาดวนครับ
ครับสวัสดี
ตาดวนครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้เราก็ได้ นัดกันหลายวันแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้วางตรงกันสักทีนะครับ เอ่อตาดวนกับผมขออนุญาตอ่าเรียกใช้สรรพนามเรียกว่าตาดวนนะตานะ
ครับ
อ่าครับซึ่งตานก็ ผมก็ถือว่า เป็นลูกศิษย์ของตาอีกคนหนึ่งเพราะว่าได้เคยมาฝากตัวแล้วก็เคยมาหัดนั่งอยู่กับฐานด้วยนะครับในสมัยเด็กๆ เอ่อตาดวนครับอยากให้ตาดวนเล่าให้ฟังนะครับว่าความเป็นไปเป็นมาของนั่งลำดวนโซ่อิมเทงนี่ความเป็นมาในการเล่นหนังนี่เป็นมันปลือกับตา
ก็ความเป็นมา ในการเล่นหนัง เพราะว่าถ้าผมนึกว่า สมัยแต่ก่อนนะ
ครับ
เราไม่มีอะไรที่จะมามาให้เห็นว่าการ ที่เรามีการมีงานอะไรต่างๆวัดว่าร่ำมีแต่หนังตะลุงมีแต่โนรามีแต่เพลงบอก
โอ
อ่าปะเนี่ย
้ ครับ
ซึ่งก็เอิญมันไม่มีแต่ว่ามันก็ยังมีมีรำวงแต่ก่อนนะ
อ่าอ่า
อ่านั่นไง
ครับ
ก็ยังมีถึงไอ้อื่นมันไม่มีถึงนี่ตอนนั้นก็ อายุ โรงเรียนปอราม
ครับ
ปอรามมาอย่างข้าวปอที่แหละ
อ่า
ชอบนั่ง
อืม
ชอบนี่ออกไปถึงนี้นั่งจัดอยากอีเล่นมาดันประมาณนั้นเลย
ครับ
นะอยากอีเล่นถึงเวลาที่ชอบมาที่สุดก็ คือคือเคยเล่นหนังไล่ไล่หนังนะเคยเล่นมาไล่ไล่หนังแต่พอมาถึงเห็น
ครับ
อาจารย์อิมเทงหรือว่า นังอิมเนี่ย
ครับ
นะครับชอบมาก
โอ้แต่
ชอบแนวแนวการแต่ว่า ในแนวทางการเล่นนั้น
แต่ก่อนหน้านี้คือก็มีนั่งไล่ขนาดที่ก็มาเล่นในวัดแถวบ้านเราตานี้
มี มีมี
อืม
มีลุงช่วงอะไรก็เนี่ยนั่งช่วงดิกมีนั่นนะมีหลายกันนะ
อ่าครับ
แต่ว่าข้ามาเล่นแต่ว่าพอว่าเล่เล่เล่เนี่ย คือถ้าเรามามาพูดตรงเนี้ยมันมัน ไม่เหมือนกัน
อืม
แนวคิดนะ
ครับ
ซึ่งนี่บอดี้ตานี่เป็นเด็กวัดกัน
โอ
ติด้วัดอยู่นิดนึง
ครับครับ
ติด ติดธรรมะติดอะไรแบบนั้นนะชอบอันนั้นนะ
เออครับ
ชอบอยู่วัด ถึงเวลาแกเล่นแต่มันโป๊กใจนี่
คือของแกมีต่างตำมามีต่างล็อกมีอะไรคือครบครบเครื่อง
อ่า ครอบ ครอบเครื่อง เลยว่า เวลาอยู่โรงเรียนโรงเรียนพักกัน
ครับ
วันเดียง นี่ครูไอ้พักถึงมา มากลางโบสถ์ปันตาจ้าง
ครับ
เปิ่นสามคนเอา เอามี มีนับแต่เลยไอ้บิดภาพมัน
ครับ
ตาเพ
อ่าอ่า
ตาเพถึงมีเอาตอ เอาตอมาแก้รูปนัง
โอ้ โอ้
<laughs> ตัดเป็นโรไว้เต็งตัดโรไว้เลยเอาโรตอกันถึงมาตัดกัน มาถึงมันหนังหนังเล่นอยู่ในเรือรายริมร่อง ปลาปลาลาโป้ถึงในเรือรายยังล่ำมาหนังเล่นกันหน่อย
ครับ
ตามคนถึงจริงเลยโคตามบาทไอ้โคดำดำมัน
อ่าอ่าอ่าครับ
อ่านั่นนะได้จริงกันนะ มาแต่หนังตีถึงมาหนังเล่นกัน นุกนี่นะวะ
ก็คือนั่งมาเล่นสมมุตินั่งมาเล่นเลยคือนั่งจำกันมา
จำ
จำกันมาถึงมามาเล่นมาอ่านกัน
จำ มาเล่นกัน
อืม
มาเล่นกันถึงปะว่ากันเล่นเล่นเพลินลืมมาไปโรงเรียนเนี่ยมาคารถไปเรียนเนี่ย <laughs> ถึงครูเดี๋ยวตามเนี่ยนี่ครูเดี๋ยวว่าว่าแม่ไปไหนตีสามคน
เออ
ก็เลยว่า มาถึงพอบเด่นบวชเด่นบวชอยู่ตอนนั้นเป็นท่ามาเด่นอยู่ในวัดนะ
ครับ ครับ
อืม ถ้าไปเล่นนั่งอยู่ในเรือรายที่ป้าลาพูดเลยลาวอ่ะแบบนั้นไหน แกครูตามมาถึงพอบถึงกับแกไม่ตีที่นะแกครูกับไม่ตีไม่ไม่ลงโทษอะไร
อ๋อ ครับ อืมครับ
แต่แกว่า แกว่าให้ทีหลังให้รู้เวลาเรียน
อ๋อ
นั่นแหละนายครูแกบอกให้รู้เวลาเรียนมาเรียนป่าใดการเล่นเราเล่นป่าใด
ครับ
นะแกนั้นเลย ว่าหลังจากนั้นถึงกระชอบนี่ ถึงกับเจ้าเล่นก่อนเลยว่าไปอยู่กับอาจารย์อิมัน
อืม ครับ
ก็ พอรู้ว่าวันนั้นนั้นมีคนแก่อยู่คนหนึ่งลุงพลุ่มเขาเรียกพลุ่ม แกว่ายังแต่จริงไม้บงทำบงไอ้เอง นั่นเลย
โอ้ก็คือว่าเราเริ่มเป็นจินเป็นอันเลยตอนนั้นคือเล่นเล่น
อ่านั่นนั่น นั่นเลยคือตอนนั้นนั่นคือหมายความว่าเล่นได้แหละ
ครับ
คือคนแต่แรกกันเขาชอบนั่งแล้วว่าอย่างนั้นก็จะหลับไปเล่นขึ้นมาไม่ได้ปะเนี่ยนุกนุกเล่น
ก็คือตามใจไว้เป็นนั่งปึงฮัดนั่งไรแต่คือนายนานมันเงียบเลยนะตานะแต่เล็ก
อ่าอ่า อ่าอ่าอย่าอย่ามันเยอะมัน
อืม
ซึ่งแกไปตามไม้กับปลาป๋อง
โอ้ไอไอไอปงปลาปงนั้น
อ่า ปลาป๋องแต่มันเป็นรูป ไก่ๆบงและกวากันไง
อ่า
ถึงแกไปดุงตามไม้ดังมันบงนะดังดีนี่ปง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 ถึงจริงอ่ะตีกันไปเล่นกัน้ไป
โอ
ถึงบนหลังจากนั้นมันก็เออคนว่าเดี๋ยวไปเล่นบานไหมเดี๋ยวไปไปเล่นตรงนั้นตรงนี้ไปก็ก็ไปกัน
อืม
คือหน้าที่บาทมั่งกี่ที่บาทมั่งก็นั่นนะฮะหลังโน้นอาที่บาท
<laughs>
พอเนี่ยแกจอบนั่งถึงแกว่าเป็นไงว่า มึงอย่าเรียนต่อเนี่ยแล้วว่ากับเล่นนั่งบ่บ่ว่า <laughs> นั่นจะไม่รู้มันเนาะ
คือ คือเอาจริงๆคือจากที่ผมได้ไปสัมผัสแล้วก็ไปฟังนายนั่งแต่เดินมาลาวมาเรียนี่ครอบครัวจะไม่ควรสนับสนุนส่วนใหญ่
ครับ
แต่ของตานี่คือว่าโปคือดำรี่ออกมาเลยว่าแหล่วัวเล่นนั่งพ่อ
นั่นนั่น เล่นนั่ง
โอ้โห
แกแกคิดว่าบ้านนั้นไงเราเราไม่แต่ก่อนนั้น
ครับ
เพราะว่าเล่นนั่งเนี่ย
อืมครับ
แกบอกว่ากลางวันนั้นไปเล่นหัวทั้งกลางคืนเล่นนั่งได้กับแกแก นะแกความคิดของแกนะความคิดของอะไรกัน
อืม ครับ
ถึงนี่ก็ว่าก็ก็ตั้งใจถึงเพราะว่าไม่นัดอีเดียนแล้ว
อ่า
ถึงกันมีอาจารย์ อาจารย์อาจารย์วิจัยคงใจ
ครับ ครับ
ถึงแกมาแกไม่ไม่โลกแกนะนั่นมาถึงมาข้อพอว่าให้แกป้าไปเรียนนะให้แกต้องเรียนแกว่าชอบได้ทีหนึ่งอยู่ทุกปีวะเนี่ย
ครับ โอ้ โอ้ก็คือว่าพื้นฐานของตานี่ก็เป็นคนเรียนเก่งอยู่กันแล้ว
ครับ
อืม
ถึงนี่ก็ แกมาถึงแล้วนึง ก็พอว่าไปมาถึงแกว่าไปเรียนไอ้จบแกต้องเบียเองแต่ว่านะพอจบแล้วก็ย้ายลบแก
โอ้โห
ถึงพอว่าอ๋อกับวันนั้นเปล่าไอ้พอว่า
<laughs>
พอว่าเพราะว่ากับวันนั้นนั้นนั้นแล้วว่าแล้วนั่งว่า
ครับ
ว่ากับค่ายได้ถึงไทยหน้าเด็กทำหน้าเลย
อ่า
ว่ากับค่ายได้
นั่งก็ได้เบียร์ลาวไปกลางคืน
แล้วนั่งก็ได้เบียร์ถึงขี้มันก็ค่ายได้แล้วก็ได้ ถึงอาจารย์บังกลำไหมอาจารย์บังกลำอาจารย์ท่านพระครูพิพัฒน์จลธาตุอะไร
ครับ
อาจารย์ตอมมัน ถึงแกรู้บอกว่าเรียนปอตรี
อ่า
ถึงแกว่า เดี๋ยววันไหนแกว่าแกป้าคว้ากันอยู่กับเด่นแกว่าแกเดียวนะอาจารย์นี้มันเด่นเลย
โอ้ก็คือว่าแกกับตายิ้มก็คือว่าก็มีความสนิทเจืออยู่พอสมควรกัน
อ่า เพราะ ครับเพราะว่าอาจารย์ไง
โอ้
คือคืออาจารย์พระครูพิพัฒน์จลธาตุนั้นอาจารย์ของอาจารย์นี้ไหม
อืม
แกว่าเดี๋ยวกู ก็เล่นกับเด่นเด่นมาเล่นเราเล่นกับนึง ถึงที่นี่ก็เพราะว่าอันปั๊บยิ่งดีใจใหญ่
ก็คือไอดอลเราอยู่เลยกันเนี่ยนะ
อันเลยนะถึงบอกว่าไปท่าตะเล็กโอ้ไปหนังท่า ไปหนังท่าหนูโปรดนั่งแต่เล็กกันเข้ามาก็ไม่เขาไม่ได้มากันคำคำเหมือนอยู่ว่า
อ่า
เขามาเล็กโอ้มา
พอมาแล้วว่าที่เนาะ
อ่าอ่าถึงมากินข้าววันไรบ้านนั้นนอนอยู่วันเลยถึงตกคำก็เล่นลาว
ครับ
ถึงก็ไปตาถึงบอกว่า อาจารย์นิมมาถึงนี่ อาจารย์เรียกขึ้นมาบนกุฏิแต่กำลังคุยกัน
ครับ
ถึงอาจารย์ว่าควักเด็กก้นดิ ถึงจะว่าเดี๋ยวโรงเรียนอะไรมา
อ่า
ถึงถึงกา เนี่ยออกไง ถึงบอกหลังจากนั้นปั๊บ กา ตกลงเลยถึงแกว่าเดี๋ยว คอยไปแกว่าวันนั้นแกคอยคอยบอกบังคับฐานแกว่าวันไหนว่าอาจารย์
อ่าแต่ว่าแกก็ยังไม่หลับที่ตอนนั้น
แต่ไม่รับตอนนั้นไม่รับที่ครับ
อายุแต่ได้ตาตอนนั้นปวดเร่ตอนนั้น
ก็พอที่ตอนนั้นก็เหมือนเหมือนกับอันนี้เราเราสิบสองปีอ่ะ
เอาโอ้ตั้งแต่ที่ปร่องปีนู่นนะ
นั่นสิบสองปีนั่นแหละ หมดชัดทั้งปั๊บ อาจารย์ว่าพอทึกมาแล้วนะ อาจารย์ว่าปันนี่ไอ้เบา ว่าก่อนที่ไปอยู่กับเบน มึงบวชแต่ก่อนวะ
โอ
อาจารย์ว่า
้
เดี๋ยวว่ามึงบวชแต่ก่อนวะบวชเด่นแต่ก่อนมึงได้เรียนรู้เรื่องธรรมะเรื่องทางโลกทางธรรมนรกตะวันเดี๋ยวว่า
ครับ ก็คือเล่นไงแกยัวเราว่าย้ายเราไป ตามหมายอื่นก่อนให้เรียนก่อนนี่
อันนั้นคือไอเรียนตรงนั้นไง
ครับ
ไอเรียนตรงนั้นก่อนแกว่าอายุได้รู้ว่าคือบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ใช่ไหม
อ่า ได้เรียนธรรมะกันไปก่อน
ได้เรียนธรรมะนรกตะวันอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ถึงกับ บวชกับบวช ก็อ่านอยู่แล้วนี่
<laughs>
อ่านอยู่แล้วเล่นนั่งกันนะ
คือเพราะว่าเขาเขายัวเราว่าถ้าต้องหมอบวชเสร็จก็ตายยิ้มก็ปาแบบว่าตายยิ้ม
นั่น นั่นเลย
อืม
ตกลงว่า บวชไปบวชอยู่ปีนึง ถึงไปเรียนนักธรรมได้จันตรี จันตรีถึงว่าที่ไม่ทึกก็ละปีที่ท้องดีเรียนโทเรียนนักธรรมโทต่อ
อ่าครับ
ถึงแต่เล็กมันเรียนยากเดินจากโรงเรียนเดินจากวัดตาช้างไปเรียนบางกำหน่อย
โอ้ก็คือว่าสำนักเรียนก็คืออยู่ในวัด
วัดบางกำ
วัดบางกลำอืม
ครับ เดินจากนี้เดินจากนี้ไปนู่น ถึงเหล็กนู่นเดินอยู่ท้องคน เดินท้องคน
โอ้ เราเมื่อก่อนไม่มีรถนะครับ
อ่าไม่
แล้วก็ในถนนสายบางกลำนี่คือว่าลูกลังเป้แต่เล็ก
นั่นนะ โลลังไปนั่นนะเดิน
ป้าเป้
เดินมาริมคลองไงไว้อยู่คนเนี้ยหน่อยคนนึง
ครับ
ถึงนี่ก็ ไว้ว่าไปเดินถึงตกลงไว้เหล่มเดียวกี่การเดิน กี่การเดินยังไงตาเดินอยู่คนเดียวเดิน
ไม่ ไม่ไปไม่ไปเรียนบนตรงโรงเรียนแต่ตา
นั่น นั่นนะเดินทุกวันอาจารย์ว่าเป็นนี่ว่าเด็ก มาอยู่ กุฏองนี้ทำไมปักเตียวเดินยังยังอยู่องค์เดียวอ่ะว่า ถึงไม่ได้นะองค์ไงแต่ถึง
ครับ
ผมไม่ไปอยู่ไว้
โอ้
ตาไม่ไปอยู่แต่เดี๋ยวร่างกายก็จ่ายห้านมาก
เราอยู่วัดเดิมนี่คือว่าเราตาได้เลี่ยนครับ
เออ เรามีเด่นอยู่ตั้มตั้มตั้มองเลย
ก็
เดี๋ยวตั้มคนบนเด่นต้องได้เชิญตั้มมัน
ครับ อ่า
อันนี้เราเล่าท่าความหลังไว้ก่อนนะนะ
ครับครับครับ
คือไปถึงก็ไปไปทุกวันวันเย็นบอกว่าเรียนจบปั๊บนึง เกี่ยวว่าเด่นอย่าลบ วัดเลย เจอคนยาต้มลุ่มเปล่าเลยก็จางก็ลุ่มเปล่าครับผมก็ทำอยู่อย่างนี้ตลอด
โอ้
ตั้งแกก็คอยร้อนนะนะ
อืมครับ
คอยร้อนอะไรต่างๆอะไรคอยร้อนอะไรอย่างการไปเล่นหนังอะไรแบบเนี้ย
แต่ว่าในตอนนั้นนั่นคือความกิตยาเป็นไหนนั่งกันยังอยู่เลยมาตาตอนนั้น
ยังเลยยังเลยแต่ว่าอยากวิจารณ์ว่าไอ้บ่ได้
โอ้
หนักทำโต
อืมครับ
ว่าถึงก่อยทึกซึ่งมันคายแล้วมันโอยอันขึ้นมา ไปโรงพยาบาลไปแล้วก็หมอว่าผมไม่ไม่อะไรไรถึงนี่ก็ ไม่ยกขึ้นไม่รอดนอน
อืม
ถึงพอว่าถ้าเม็ดเกณฑ์ที่มึงครูนั่งตายไอ้นั่งเหนียวว่าพอเล่นเล่นมานั่นน่ะนะ
โอ้
อ่า พอเล่นขนาดเลย
ครับ
ต้องแกชอบนั่งกันล่ะ
อ่าอ่าอ่า
มาเล่นมานั่นปั๊บตั้งแต่อ่านดาวาวาสอ่านพระครูวัฒนาบงคลว่า กระดันกระทึกว่า
ก็คือแกก็ไม่หลังไม่เลยนี่ตานะ
ไม่ดังนะแกแกว่ากระทึกแกว่าอยู่ไม่กี่วันมันบายดีขึ้นจริงนะแต่ว่า
โอ
ถึงหมดพ้อทึกมาตอนนั้นเราไปใจว่าเคลียร์อะไรอย่างไรนั่งนานยากอีเดียนไหนพอได้ทำโต ถึงเรียนหนังสือจำแล้วหนังทำโตเรา
ก็คือยังได้คงแต่ว่าเราวัดราเรียนมาเลยนะตานะตรงนั้น
เออ นั่น นั่นคือยากว่าได้ทำโตหรือทำไปคุณหาบอกเราข้าไปเรียนแล้วนึกใจนะ
ครับ ครับ
ว่าเราก็เรียนไม่ใจว่านั้นอะไรนี่เรียน บ่ายถึงต้องลง พอบันนั้นกระทึก
อืม
ทึกอาจารย์สั่งให้ไปอาแก่ พอว่าทึก พอไปลาทึกกันไหน ตอนเดินไปลาทึกกันไหน อาจารย์ก็ไปให้แกนั่งรถได้สักชั่วโมงไม่ใช่เที่ยงนั่งเล่นั่งเล่ ไหลเรื่อง
อาจารย์วัดบางกล้ำใช่ไหมตา
บางกรรมนั้นตอนนั้นอาจารย์บางกรรมแล้วเลยคือพอคนนี้ทึกใช่ไหม
อ๋อ ครับ
เราต้องไปล่า
อ่าอ่า
เราต้องไปบอกไปทึกนั่นแหละ แกร้อนแก คนน้ำตาเลื่อนนั่นเลย ไม่อยากทึกทีเดียวแต่ว่าเดิม
คือ โหลดทึกพิษกันนี่นะแต่ว่ามาทึกเอากลางนี่
อ่านั่น อะไร เอ๊ะ ตั้งแต่แกว่าทึกก็ไม่ว่าแกว่าถ้าว่าทึกกันไก่ไปได้เด่นวันไหนก็คอยนัดแกว่า
โอ
ค้อยนัดกันเด่นแกแรงเด่นในกับอาจารย์นี้มัน
ครับ
นะ ทึกตึงแกว่าทึกแน่จำมันอะไรว่าทึกแกเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยว่าไม่บายนั่นนี่ ถึงแกว่าไอ้บายูนี่ฮะนะแกเล่นบายำบายูเตนี่นะแกว่ายูโนไม่บายนะบายูนี่นะถึงแกว่าบายูนี่ได้เด่นบายูได้ ไอ้ยวงนี่กลางคืนในเล่นนั่งแกว่า
อ๋อยัวยัวลาวนะยัวลาว
ยวงนี่ตึกแกยวงนี่
อ่าอ่า
บางครั้งมันถึงวงนี่แกว่าผมมายวงมาอะไร ถึงแกว่ากลางคืนในทนเล่นนั่งพลัง อยู่ปลาไม่ตึกแกเข้าใจว่าเราตึกมันเล่นนั่งกันเลยแกแกนั่นแหละ
อืม ก็คือแกแกก็ไม่ใจนึกไว้ว่าเออว่าเราเกี่ยวไก่โดยไม่มีไรเหตุอะไรที่อะนะตาโน
นั่นเลยพอทึกเลยก็เก็บหนัดอาจารย์ยิม พาไป แกในพาไปเอง
ครับ
พาไปคนเนียง เราก็ไม่ได้ได้บันทึกไปเหมือนตอนนั้นแต่ว่าเราไปวันไหนก็เยอะอยู่นะ
อ่าครับ
เราก็ตรงนั้นคิดข้อมูลนั้นไม่คิดคิดว่าเล่นหนังอย่างเดียว
แต่ตอนนั้นอายุกี่ปีอะตาตอนนั้นหลังจาก
ตอนตอนนั้นสิบเจ็ดปี
โอ้สิบเจ็ดแล้วนะตอนนั้น
ตอนนั้นสิบเจ็ดปีแล้วเพราะว่าเราออกมาถึงมาบวชอยู่ มาบวชอยู่ปีนึงเกือบสองปีไป
ครับ อ่า
บวชอยู่ นี่ก็สิบเจ็ดปีไปอยู่ เพราะว่าไปอยู่ไปถึงบอกว่าแก ควักอะไรเต็ดแรงอะไรเต็ด ถึงลบ โอเคลบเลยโรงเลย นั่งโรงนั่งนั่ง ถึงเราเราก็ไม่ได้ตอนนี้จิตเสียอะไรกับกับอาจารย์ดิมแกมา
โรง โอ้ก็คือว่าแกแกป้าไปตุ้มมาที่บ้านตายิ้มเลย
เออนั่นนั่นนั่นไหวหนูเลยถึงแกลบเลย
โอ
พ้อไหน นัดกันเลยใช่ไหม
แต่ถึงได้ดับป้าดับเลยไปแต่บ้านไม่อะแต่ตอนนั้น
อาจารย์ดิ ไม่ไม่ตอนนั้นมันไม่ที่แต่ว่า อาจารย์ดิมมันแกว่า ให้ไปเลยอายุหนูได้ขึ้นก่อน
โอ
คือใคร้ๆว่าเอาเลยแกเล่ไว้แล้ว
อืมอืมครับ
แกเล่ไว้แล้ววันนั้นนะ เล่ไว้แล้วไปวันนั้นนั้น ร้องเลยนี่ ลุงเจ้าถึงไหนบอกว่าลุงเจ้าถึงบอกผมรับบานก่อน ผมไปเอา ปลาอะไร ถึงแกมาเล่นในคืนนั้นไม่รู้ต่างๆนี่
ครับ
ถึงแกว่าก็ไปปลอมกูก็ได้วันนี้
โอ้ก็คือว่าตาสมมติตาลบมาก็คือว่าการเดินทางเลยนี่ก็คือว่า
มันลำบากนะ
ลำบากนี่นะแต่เล็ก
ลำบากลำบาก
ก็คือตายิ้มก็เลยบอกว่ากันนั้นค่อยไปปลงรถนั่งกันนั้น
เออ อะไร อ่าตอนแกมีรถกระบะเลยรถกระเช้า
อ๋อครับ
มาถึงนี่ก็ เอามาแล้วจะไปคือเรานึกว่า ไปอยู่มันก็อย่างนี้เราไม่ไม่ไม่ได้โรจักใครได้โลกมีอะไรก็กไม่ถึงแกว่าไม่เปลือถึงด้านเดียว นี่น่ะลุงมัน
ครับ
เนี่ยแกมาถึงว่า ไม่ต้องลองแกว่าเนี่ยอยู่บ่ายๆแกว่าดีๆไม่ปลืออยู่ก็ว่าบนนี้กันยัง
โบโลกโลแกนนะ
อ่าอ่าอ่านะ โลโลกับเอไม่ไรกันไง
อ่าครับ
แกว่าไม่ปลือ ว่าก่อนไปก็แก่แล้วบางคำแกก็เล่นเล่ามันนั่นอยู่อยู่
อืม
อยู่ก็ พอไปเล่นนั่งใหม่กับไปเลยที่นี่
ก็คือตอนนั้นคือ
ไป
ตาพูดถึงว่าตาเป็นเด็กคนแรกๆมาแต่ว่าได้ตามนั่งในยุคนั้นนั่นตาตาตาพูดถึงกัน
มันมันคนอื่นก็มีอยู่แล้ว
อ๋อก็คือลูกศิษย์แกก็มีอยู่แล้วแต่ว่าไปไปตามไม่อัดอยู่
มีอยู่กัน นั่นเลยคือตอนนั้นมีหนังคลาวสามัคคี
อ่าคลาวท่ามาคี
หนังคลาวสามัคคีถึงนี่ต้องตามคนเลย
อ่าอ่าครับ
นั่นเทิดเทิดดูเทิดเทิดอยู่ปัตตาลุง
แต่ตาเหล็ก
เขาจะจน
เอียดแต่เปือน
นั่นแหละไปอยู่ถึงนี่ก็ อยู่บ้านเนี่ยนอนอยู่บ้านข้ามคืนก่อนอยู่เดือนข้ามคืน
อ่า แต่นั่งติดตุกขึ้นมาตาตอนติดตาไปอยู่ก็ว่านั่งว่างอยู่ตอนนั้น
ไม่ไม่ไม่ค่อยว่างแต่ว่าแกอยู่เดือนข้ามคืนก่อนก็ไป
ผมก็คือว่าตาอิบมันไปเล่นนั่งแต่ตาอยู่นอนอยู่แต่บ้านแก
เอ่ อนั่นเยอะบ้าน
โอ้
คือกลางเลยกันนั่นให้มาเอาเสื้อผ้าเลยกันออกไปเที่ยวไปกันไปเล่นในผ้าไปผ้าไปผ้าไป การ สัก สิบห้าวันหรือเดือนทำตรงนั้นได้
ครับ
แกป้าไปตั้งตานางอ้อมแกไปนั่นตานางอ้อม แกว่าตรงแกจะตรงไง
อ่าอ่า
แกตรงมึงออกอยู่ที่ได้อะนะ
แต่ว่าแกก็ไม่ใช่ตามเราเตียวเราฮัดเรามาแล้วเรามา
มานะแกว่าออกอยู่ที่ได้อะ ที่ว่าบูโลโก้นั่งย้อนไงเยือนอะไรก็ย้อนเอียดอะไรก็เนี่ยย้อน
เออ
รวมก็ได้
ครับครับ
รวมรวมคนแรงก็เลยว่า
อ่าอ่าครับ
อ่านไหน เอาเอาตาเอาก็เอาน้องอาดอยู่เลย เอาก็เอาแล้วกัน จะมีหนังสืออยู่เล่มนึงก้อง ก้องจวน
ครับ
ง่ายดิออกนาบอด งานไหน คือว่าเดี๋ยวนี้เด็กหายนี่เล่นหนัง
อืมจริงจริงตาจริงจริง
แต่ว่าในมันเหมือนกันไหมไอ้
อ่า
คือคือที่เรื่องนั้นแต่ว่าไอ้บอสเกลจอนทำกรอนนั้นนะแกว่าตุกขึ้นนี่
โอ้
แกว่าแกว่าตุกขึ้นแต่ว่าถ้าบอกไปเล่นกลางที่ท้องแกเปลี่ยนแล้วเลย ถ้าว่าขึ้นแรกแต่ว่าไปไปปะเนี่ยแกจะว่าบอสทำตลอดอะไร
อ๋อคือเรื่องไงว่าแกมีลูกเคยอยู่โปรดหนึ่งแต่ว่าแกจะกลับตุกคืนเลย
ตุกขึ้นตั้งแต่ว่าถ้าไปทำมันแกไม่ว่าเลยถ้าไปเล่นหลาดหน้านมทำข้าวต้มคล้ายข้าวต้มหมัด
อ่า
เดินค่ายของนั้นเดินค่าย
เดินก้านในด้านคนเนียงนะนะ
เออเออไปถึงลาดคนเนี้ยไปนั่งลาดคนเนี้ยกันลบ
ก็คือ
เขาเขาว่าผมไม่อ่านแล้วเขาว่าตาไม่อ่านอย่างนั้นว่ากลัวเลย
อืม คือเราไปอยู่มาโลกคนหนึ่งเลยเนี่ยนะตอนนั้นแต่เลย
อ่าเหมือนกันเลยมันจะลากกันตอนแต่ว่าเล่นนั้น เพราะว่าทำพิธีไรเท็จ ทำพิธีเท็จเลยก็เพราะว่าตอนนี้เล่นนั่นไง เล่นก็ จับลากกัน
ครับ
แกจับลากเคยได้คนละลัง คือของตาไปได้ลังเพื่อน
โอ้
ไปได้ทุกตายรุง แต่ว่าคนเล่มากว่าเพื่อน
โอ
เพราะว่าบรุงชาดำบรรทุกคนเนียง
้ <laughs> เนี่ยที่โกงนะ
อะไร